การเข้าแจ้งความกับตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบในครั้งนี้มีผู้เสียหายนับสิบคนที่นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนำกลุ่มผู้เสียหายเข้าแจ้งความเอาผิดกับโค้ชผู้สอนในฐานโฆษณาเกินจริงตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งก่อนหน้านี้ผู้เสียหายได้ร้องเรียนกับสคบแล้ว นาย Nattawut Puphet ผู้เชี่ยวชาญด้านการยิงโฆษณาออนไลน์ที่ทำคลิปวิดีโอสอนฟรีการยิงโฆษณาจำนวนมากใน YouTube มองว่าปัจจัยการยิงโฆษณาให้ได้ผลมีหลายปัจจัยที่เกิดจากการฝึกฝนซึ่งไม่สามารถใช้ได้กับทุกคนพร้อมย้ำว่าสูตรลับการยิงโฆษณาไม่มีอยู่จริงเพราะทุกคนใช้เครื่องมือโฆษณาใน Facebook แบบเดียวกันไม่มีใครได้สิทธิพิเศษที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากกว่ากัน
อันนี้ผมขอ confirm นะครับ สูตรไม่มีอยู่จริงครับ อธิบายคำว่าสูตรให้เข้าใจก่อนเนาะสูตรเนี่ยถ้าเกิดเราเหมือนเราเรียนพวกคณิตศาสตร์เนี่ยเหมือนเราใส่สูตรลงไปเนี่ยทุกคนที่ทำตามนี้ต้องได้ผลลัพธ์เดียวกันถูกไหมครับ แต่ใน Facebook เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณเซตเหมือนเขาทุกอย่าง ตั้งค่าเหมือนเขาทุกอย่าง แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์เดียวเขา เพราะว่ามันมีปัจจัยเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสินค้าราคานะครับกลุ่มเป้าหมายรูปภาพคอนเทนต์เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าสูตรไม่มีอยู่จริงครับ มีอย่างเดียวคือประสบการณ์ครับ ถ้าเกิดคุณทำบ่อยลงบ่อยให้คุณจะรู้แล้วว่าถ้าเกิดกราฟมันออกมาประมาณนี้ค่ามันออกประมาณนี้ควรเซตประมาณไหนนะครับ เพราะฉะนั้นผมนั่งยันยืนยันแล้วกันว่าสูตรไม่มีอยู่จริงครับไอ้ที่เขาเขียนกันว่ายิงหลักร้อยรวยหลักล้าน หรือว่ายิงแล้วปังวันละเป็นพันออเดอร์เนี่ยนะครับเราจะมีวิธีการยังไงในการคัดกรองนะครับอาจารย์หรือโค้ชที่เราจะไปซื้อคอร์สเรียนด้วย อย่างที่หนึ่งนะครับที่ผมอยากให้ดูเลยก็คือเราควรไปเช็คประวัติเขาก่อนนะครับว่าอาจารย์หรือโค้ชคนเนี้ยเขาสำเร็จมาจริงไหมเขาเคยยิง ad ขายสินค้าจริงไหมถ้าเขายังไม่เคยยิง ad ขายสินค้าเลยแล้วเขาจะมาสอนเราได้ไงครับของพวกนี้มันเรียนฟรีใน YouTube ได้นะครับถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าจะต้องเอาเงิน สามหมื่นเก้าพัน เจ็ดหมื่น หรือแสนหนึ่งเนี่ยไปจ้างเขาหรือว่าไปเรียนกับเขาเนี่ยผมว่าเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยมาลองผิดลองถูกเองดีกว่าไหมเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้ว Facebook เองเนี่ยเขาออกแบบมาให้คนทั่วไปยิง ad ได้อยู่แล้วครับแล้วคนก็ยิงกันทั่วโลกนะครับมันไม่ได้แปลว่าโค้ชคนนี้เนี่ยจะต้องเก่งขนาดว่ามีเส้นมีสายกับ Facebook นะครับมันไม่มีโค้ชคนไหนหรืออาจารย์คนไหนนะครับที่เปิด back end มาแล้วเนี่ยเปิด back end หลังบ้านมาแล้วเนี่ยจะมีปุ่มแล้วกด boost แล้วเข้าถึงมากกว่าคนอื่นหมายความว่าทุกคนลงโฆษณาเนี่ยเราลงโฆษณาเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีคำว่าสูตรหรือว่าเทคนิคหรือเคล็ดลับอะไรมากมายละครับมันเพียงแค่ว่าเราต้องรู้ว่าเมนูนี้ของ Facebook เนี่ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไรมากกว่าเพราะเดี๋ยวนี้การลงโฆษณาไม่ได้ยากแล้วครับคุณแค่ผูกบัตรเป็นลงกันลงกันได้ทุกคนครับไปดาวน์โหลดตัวจัดการโฆษณามาเป็นแอปหรือเราลงผ่านคอมก็ได้นะครับทุกคนทำได้หมดแค่คลิกตามเมนูเท่านั้นเองคือถ้าเกิดมันทำยากจริงเนี่ยผมเชื่อเลยว่าบนโลกใบนี้คงไม่มีใครลงโฆษณา Facebook หรอกแต่ปัจจุบันเราจะสังเกตว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์โดยส่วนใหญ่ลงโฆษณา Facebook เป็นอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าหลายคนก็พยายามถวิลหาไงถวิลหาทางลัดถวิลหาสูตรถูกไหมครับสุดท้ายก็ไปเจอไอ้พวกคำโปรยพวกนี้แล้วก็อาจจะโดนเชื้อเชิญเข้าไปนะครับสุดท้ายมันไม่ได้ไม่ได้ตามที่ตัวเองต้องการไงเพราะมันเป็นความรู้ที่ตัวเองรู้อยู่แล้วอะนะครับก็เลยอาจจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นค่อยๆลองผิดลองถูกพยายามเอาโฆษณามาลอง test บ่อยๆพยายามปรับคอนเทนต์ดูคู่แข่งบ้างนะครับหรือพยายามลองคิดโปรโมชั่นใหม่ๆบ้างถ้าเราคิดว่าเราจะยึดงานเนี้ยเป็นอาชีพแล้วเราเองก็ต้องลงมานั่งทำการตลาดลงมานั่งคลุกกับมันดูลงมานั่งเล่นกับมันดูครับ
ความสำเร็จที่ไม่มีทางลัด แต่เกิดจากความอดทนพัฒนาตัวเอง ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการยิงโฆษณาออนไลน์ มองว่าเปรียบเทียบได้กับการยิงโฆษณาใน Facebook ที่ไม่มีใครเก่งกว่าใคร แต่ใครจะอดทนพัฒนาตัวเอง ปรับกลุ่มเป้าหมาย เนื้อหาการโพสต์ ที่ให้เข้าถึงโดนใจกลุ่มลูกค้านำมาสู่การตัดสินใจซื้อได้มากกว่ากัน